สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง และแล้วก็มาถึงซีรีส์เรื่องใหม่สักที ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของดาราสาวสุดสวยและทนายความสุดหล่อแล้วยังมีเรื่องชลมุนวุ่นวายอีกมากมาย ที่ทำให้ทั้งสองคนมาเจอกัน แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังสปอยกันได้เลย แต่อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อายด้วยนะคะ เปิดเรื่องมาเราจะพบกับชายคนนี้ เขามีชื่อว่าควอนจองลกเขาเป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยค่ะ ส่วนสาวสวยที่กำลังเดินลงจากรถ เธอมีชื่อว่าโอยุนซอ เธอเป็นดาราสาวที่โด่งดังแล้วก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้ ตอนนี้ได้มีนักข่าวถ่ายภาพและสัมภาษณ์เธอ เกี่ยวกับข้อหาใช้สารเสพติดและความสัมพันธ์กับลูกชายคนรองของบริษัทเจกุงกุ๊กภาพก็ตัดมาที่ 2 ปีต่อมา ได้มีรายการโทรทัศน์พูดถึงเหล่าคนดังที่ถูกลืม นั่นก็คือนางเอก พิธีกรก็ได้บอกว่าตอนนี้เธอพักงานอยู่ และเธอกำลังจะรับละครเรื่องใหม่ เขาก็พูดถึงเรื่องราวข่าวนางเอกที่เกี่ยวกับยาเสพติด แต่ผลตรวจออกมาว่าเธอไม่ได้เล่น แถมศาลตัดสินให้เธอไม่มีความผิด นางเอกที่ฟังรายการโทรทัศน์อยู่ เธอก็ตัดสินใจเทยาเพื่อจะทาน ผู้จัดการของเธอก็ได้เข้ามาห้ามไว้ แต่ยาที่เธอจะทานมันคือวิตามินเท่านั้น ที่เธอเทออกมาเยอะ เพราะเธอเห็นข้างขวดเขียนว่า 30 เม็ด เธอก็คิดว่าต้องทานทั้งหมดทีเดียว นางเอกก็บ่นถึงการถ่ายงาน จะมีประโยชน์อะไรไม่มีใครให้งานเธอทำอยู่ดี เธอก็ได้หันไปเห็นบทละคร เธอก็นึกว่าจะเอามาให้เธอเล่น แต่ผู้จัดการก็บอกว่าไม่ใช่ จากนั้นเธอก็รีบหยิบบทแล้ววิ่งไปแอบอ่าน บทละครเป็นเรื่องเกี่ยวกับทนายสาว ที่ได้เดินทางไปพบรักกับตุลาการทหาร เธอเลยจินตนาการว่าเธอได้ไปเล่นบทนั้น เธอก็มานั่งท่องบทอยู่ในห้องน้ำ เธอก็ได้อ่านต่อว่านางเอกกำลังถูกจับ และพระเอกก็ได้เข้ามาช่วยได้ทัน โอ้โห จินตนาการล้ำเลิศ จากนั้นเธอก็เดินออกมาบอกผู้จัดการว่าบทนางเอกเรื่องนี้เหมาะกับเธอมากๆ เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นของคนอื่น เป็นบทของคิมมินจี เขาก็โกหกนางเอกว่าไม่มีใครรับบทนี้หรอก เพราะต้องไปถ่ายที่ต่างประเทศ นางเอกเลยบอกว่าจะขอเล่นและจะเรียกค่าตัวถูกๆ และเธอก็ขอติดต่อนักเขียนเรื่องนี้เอง เธอได้ออกมาคุยกับนักเขียน แต่เขาเห็นข่าวฉาวของเธอก็เลยปฏิเสธ เธอก็ขอร้องเขาว่าอยากเล่นเรื่องนี้ นักเขียนก็เลยบอกว่ามีข้อแม้ นางเอกจะต้องไปหาประสบการณ์ที่สำนักงานกฎหมาย เพื่อจะได้ซึมซับตัวละครนางเอกที่จะเป็นทนาย นางเอกก็งอแงไม่อยากไป และก็ได้มาปรึกษากับประธานต้นสังกัด เขาก็พูดยุจนนางเอกตัดสินใจยอมไป เพื่อไปหาประสบการณ์ที่สำนักงานกฎหมาย 3 เดือน เขาเลยติดต่อไปที่สำนักงาน พอประธานเห็นว่านางเอกจะมา เขาก็รีบรับทันที เพราะเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของนางเอกเลย เขาก็เลือกว่านางเอกจะมาเรียนรู้งานกับใครดี ทนายสาวคดีแพ่งดันมุนฮี หรือทนายที่เชี่ยวชาญหย่าร้าง ชเวยุนฮยอก และเขาก็ได้ตัดสินใจให้นางเอกเรียนรู้งาน กับทนายควอนจองลกก็คือพระเอกนั่นเอง พระเอกได้มาคุยกับประธานที่สำนักงาน เขาจะให้นางเอกมาเป็นเลขาของพระเอก แต่พระเอกก็ปฏิเส กเขาก็ขอร้องบอกว่าเธอจะทำงานเป็นเลขาแค่3 เดือน พระเอกก็บอกตกลงก็ได้ แต่มีข้อแม้ ถ้าเธอไม่อยากฝึกอย่าห้ามเธอเด็ดขาด วันต่อมาประธานได้แต่งตัวอย่างรอ แล้วก็เตรียมช่อดอกไม้มาให้นางเอก ทุกคนก็มายืนรอรับนางเอก นางเอกก็ได้แต่งตัวเต็มยศ แล้วก็เดินเข้าสำนักงานอย่างเฉิดฉาย ทุกคนก็อึ้งในความสวยของเธอ นางเอกก็ทักทายทุกคน และประธานก็ได้ยื่นดอกไม้ให้กับเธอ นางเอกได้เริ่มงานแล้วก็มาทักทายพระเอก แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอเลย พระเอกก็พูดว่าจะทำงานกับเขามีกฎอยู่2ข้อ ข้อแรกคืออย่ามาสาย เพราะเขาไม่ชอบคนอืดอาดยืดยาด และข้อที่2อย่าทำงานล่วงเวลา เพราะเขาไม่ชอบคนที่ทำงานไม่เสร็จตามเวลาที่กำหนด นางเอกก็ได้กลับมานั่งที่โต๊ะ และก็ส่งภาพให้ผู้จัดการกับประธานดู ตอนนั้นได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาที่สำนักงาน เธอก็รับสาย แต่เขาขอคุยกับพระเอก เธอไม่รู้จะทำยังไงเลยพูดอยู่หน้าห้องพระเอก บอกกับเขาว่ามีคนโทรมา พระเอกก็งงว่าเธอทำอะไร เธอก็เดินมาบอกว่ามีสายอยากจะคุยกับเขา แต่สายโทรศัพท์มันสั้น เลยเอาไปให้คุณไม่ได้ พระเอกก็เดินลุกออกมาคุย เขาก็ถามว่าโอนสายไม่เป็นหรอ ต่อไปเดี๋ยวเขาจะจัดการเอง พระเอกก็ได้ให้เธอไปถ่ายเอกสาร เขาก็ดันทำกระดาษหลุดมือ นางเอกได้แต่งตัวสั้นเลยกลัวโป๊จะก้มหยิบก็ไม่ได้ พระเอกเลยบอกว่าเขาจะจัดการเอง ตอนเที่ยงประธานได้ชวนนางเอกไปหาอะไรทานด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธเพราะจะรอทานกับพระเอก นางเอกก็นั่งรอพระเอก แต่เขาก็ไม่ลุกไปไหนเลย เธอก็เลยเดินมาเตือน พระเอกก็บอกว่าวันนี้เขามีนัดแล้ว นางเอกก็บอกว่าเธอทานข้าวคนเดียวไม่ได้ เพราะยังมีคนนินทาเธอเรื่องข่าวของเธอ เธอเลยไม่กล้าไปทานคนเดียว แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจ นางเอกได้เดินมาเปิดหาอะไรทานรองท้อง และทุกคนก็กลับมา พระเอกได้เดินผ่านร้านอาหาร และก็นึกถึงคำที่นางเอกพูด เขาจึงซื้อกลับมาให้เธอ แต่นางเอกได้คุยสนุกสนานกับทุกคน พอพระเอกเข้ามาก็ไล่ให้ทุกคนไปทำงาน นางเอกก็ถามว่าบ่ายนี้มีอะไรให้เธอทำไหม พระเอกก็ถามว่าเธอทำอะไรเป็นบ้าง นั่งฆ่าเวลาแล้วก็กลับไปเถอะ เหมือนจะมีคนชอบคุณเยอะเลย คุณจะไปนั่งคุยข้างนอกก็ได้ แต่อย่ามานั่งคุยเล่นในห้องทำงานของผม นางเอกก็เดินมาถามว่าเธอทำอะไรผิด ฉันรอคุณตั้งนานยังไม่ได้ทานอะไรเลย ขอโทษสักคำก็ไม่มี แถมยังมาโมโหใส่ฉันอีก พระเอกก็บอกว่ามาฝึกเป็นเลขาที่นี่ อย่าสร้างความรำคาญให้กับคนที่เขาตั้งใจทำงาน ผมไม่ชอบคนที่ทำงานเหลาะแหละแบบคุณ ก่อนอื่นไปเปลี่ยนชุดให้มันเหมาะสมด้วย นางเอกก็โกรธมาก เธอก็มาบ่นให้ผู้จัดการฟัง พอนางเอกกลับมาที่ห้อง เธอก็นึกถึงตอนที่เธอกำลังโด่งดัง แล้วก็เปิดคลิปเก่าที่มีแต่คนชอบเธอ เช้าวันต่อมา วันนี้เธอได้ตื่นสาย เธอเลยรีบไปแต่งตัวเพื่อจะไปสำนักงาน เธอวิ่งเข้าไปที่ห้องของพระเอก เพื่อที่เธอจะได้ไม่มาสาย แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่มา เธอได้ลองโทรเข้าโทรศัพท์สำนักงาน แล้วก็ฝึกโอนสาย และเธอก็ทำเป็นแล้ว จากนั้นเธอก็ขอให้คนที่สำนักงานสอนเธอถ่ายเอกสาร ประธานได้มาคุยกับพระเอก บอกว่าวันนี้จะมีงานเลี้ยงต้อนรับนางเอก เขาขอให้พระเอกมาด้วย พอพระเอกเดินเข้ามาที่ห้องทำงาน นางเอกก็ได้ทักทายเขา พระเอกก็ชมว่าวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยดี เธอก็ได้เดินตามเขาแล้วบอกว่าจัดโต๊ะทำงานให้เขาใหม่ พระเอกก็โมโหมาก เขาก็พูดว่าทำไมทำเรื่องที่เขาไม่ได้สั่ง รายงานคดีของเขาปนกันไปหมดแล้ว ตอนนี้เขาหาเอกสารไม่เจอ มาจับของคนอื่นตั้งแต่แรกทำไม คุณอาจจะมองว่ามันไม่เป็นระเบียบ แต่ผมวางไว้เป็นระบบแล้ว นางเอกก็พูดว่าเธอไม่รู้ว่างานต้องทำยังไง แต่เธอก็พร้อมที่จะเรียนรู้ พระเอกก็ไล่เธอออกไป นางเอกก็พูดว่าขอถามเรื่องหนึ่งได้ไหม คุณเกลียดผู้หญิงใช่หรือเปล่า พระเอกก็บอกว่าไม่ได้เป็นแบบที่เธอคิด ผมชอบผู้หญิงแล้วก็ชอบมากๆ แต่ผมไม่ได้สนใจคุณแม้แต่นิดเดียวก็เท่านั้น ทีนี้ออกไปจากห้องทำงานผมได้แล้ว นางเอกก็พูดว่าขอแนะนำอะไรหน่อย ควรจะเปลี่ยนนิสัยนะคะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบคนจู้จี้ แล้วก็ขี้โมโหหรอกนะ พระเอกก็พูดว่าไม่ได้ขอให้คุณชอบผม ไม่ต้องห่วงหรอกนะ จากนั้นนางเอกก็เดินออกไป เธอได้ขึ้นมาบนดาดฟ้า และเธอก็ตะโกนด่าพระเอก ทนายชเวได้เอาเอกสารมาคืนพระเอก เพราะเมื่อวานเขาได้ขอยืมไปแต่ลืมบอกพระเอก พระเอกก็พูดสวนว่าทำไมไม่หยิบของคนอื่นโดยไม่บอก เขาก็ได้ขอโทษและอธิบาย พอนางเอกเดินกลับมาที่นั่งโต๊ะ พระเอกก็พูดว่าผมจะไปศาลและก็จะไปหาลูกความ ผมต้องขอโทษคุณด้วย เอกสารที่ผมหาทนายชเวเป็นคนเอาไป ขอโทษที่ด่วนสรุป นางเอกก็พูดว่าจะบอกไม่ใช่ความผิดของฉัน แต่เป็นความผิดของคุณอย่างนั้นหรอ คิดว่าขอโทษแค่นี้จะจบหรอ ฉันเสียความรู้สึกไปแล้ว ขอโทษก็คงไม่หายหรอก พอตอนมืดนางเอกได้มางานเลี้ยงต้อนรับเธอ เธอก็ดื่มจนเมา เธอก็ได้บ่นถึงพระเอกที่ชอบตะคอกใส่เธอ และยังดูถูกเธออีก เธอก็ได้ถามหาพระเอกแต่ว่าพระเอกยังไม่มา พระเอกได้มาคุยกับลูกความ จากนั้นพระเอกก็รีบมาที่งานเลี้ยงต้อนรับนางเอก ทุกคนกำลังจะกลับกันแล้ว ส่วนนางเอกได้โทรบอกผู้จัดการให้มารับเธอ พอพระเอกได้มาถึง นางเอกได้เห็นเข้าก็เดินมาโวยวายใส่เขา เธอก็พูดว่าไหนเรามาคุยกันจริงจังกันหน่อย พระเอกก็ได้หลบเธอแล้วก็ทำให้เธอล้มลงหน้าขมำไปเลย นางเอกก็ถามว่าเขาผลักเธอหรอ ทุกคนที่ทำงานก็มองพระเอกด้วยความผิดหวัง ที่เขาไม่คว้ารับเธอไว้ จากนั้นเพื่อนสนิทของพระเอกได้ขอมานอนด้วยเพราะเขาไม่มีที่พัก เขามีชื่อว่าคิมเซวอน พอนางเอกส่างเมาเธอก็จำเรื่องทั้งหมดได้ เธออายแล้วก็ขายขี้หน้าไปหมด แถมยังบ่นพระเอกที่ปล่อยให้เธอล้มแบบนั้น วันต่อมานางเอกได้มาที่สำนักงานแต่เช้า เพื่อที่จะได้ไม่เจอใคร แต่ทุกคนก็ได้มาทำงานกันหมดแล้ว ทุกคนก็ถามว่านางเอกไม่เป็นไรใช่ไหม เข่าของเธอได้ช้ำหรือเปล่านางเอกก็รีบเดินเข้าห้องทำงานทุกคนที่สำนักงานก็บอกพระเอกใจร้ายที่ทำกับนางเอกแบบนั้นพระเอกก็ได้เดินเข้ามา นางเอกก็ทักทายเขาพระเอกก็พูดว่าเรื่องเมื่อคืนเธอเมามากไม่ใช่เรื่องที่น่ามองนับแต่นี้ไปไม่ควรดื่มเยอะนะนางเอกก็พูดว่าไม่คิดจะขอโทษเธอหน่อยหรอคุณเห็นคนเมาแทบยืนไม่อยู่น่าจะคว้ารับไว้แต่ปล่อยให้ล้มไปแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้นได้มีโทรศัพท์โทรเข้าสำนักงานนางเอกก็ได้รับสายพระเอกเห็นแบบนั้นก็เดินออกจะไปรับให้เพราะเห็นว่าเธอโอนสายไม่เป็นแต่นางเอกฝึกฝนมาดีแล้วเธอก็ได้กดโอนสายพระเอกก็เดินเข้ามารับพระเอกต้องไปหาลูกความเขาเลยบอกกับนางเอกว่าวันนี้ไม่ได้ทานข้าวกับเธอนะนางเอกก็พูดสวนว่าวันนี้เธอจะทานของเธอเองและเธอก็มานั่งทานบนรถกับผู้จัดการคนที่ทำงานก็พูดว่านางเอกคงอายเรื่องที่ล้มเมื่อคืนเลยไม่ได้มาทานข้าวเที่ยงกับพวกเขาเธอเคยบอกว่าทานข้าวคนเดียวไม่ได้หรือว่าเธอทานแค่ชาลูกเดือยเพราะเวลาที่พระเอกไม่อยู่เธอก็จะทานแค่นั้นพระเอกก็ได้เดินมาได้ยินเข้านางเอกได้ออกมาเตรียมกาแฟให้พระเอกเธอก็ได้ยินคนที่ทำงานพูดถึงข่าวเธอเกี่ยวกับยาเสพติดพระเอกก็เดินตามมาได้ยินเหมือนกันนางเอกก็เดินเข้าไปชงกาแฟและเธอก็ทำเหมือนไม่ได้ยินหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นพระเอกก็เริ่มเข้าใจและเห็นใจเธอมากขึ้นวันนี้นางเอกต้องขับรถไปทำงานเองเธอก็กล้ากลัวๆเพราะไม่ได้ขับนานเธอได้ขับช้าๆจนรถคันหลังบีบแตรกันใหญ่และก็มีรถคันหนึ่งแซงเธอไปจากนั้นก็เปลี่ยนเลนแล้วก็เบรกกระทันหันนางเอกเลยขับไปชนเขาได้ลงจากรถแล้วมาโวยวายเธอพระเอกก็ได้เข้ามาช่วยและก็บอกว่าเขาเป็นทนายของเธอเขาก็ได้พูดเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็บอกว่ากล้องบันทึกทุกอย่างที่คุณทำและเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องนางเอกนางเอกก็ขอบคุณพระเอกที่มาช่วยเธอไว้เพื่อเป็นการตอบแทนวันนี้เธอจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่พระเอกได้ให้นางเอกไปค้นหาในเว็บเกี่ยวกับหลักศาลฎีกาจะเจอคดีเก่าๆที่เกี่ยวกับร้องเรียนสัตว์ที่ส่งเสียงรบกวนรวมไปถึงเพื่อนบ้านที่ฟ้องร้องกันนางเอกได้ค้นหาข้อมูลแล้วเอามาให้พระเอกจากนั้นก็เลยเวลางานนางเอกก็ยังนั่งรอพระเอกเพื่อจะกลับพร้อมกันเธอก็รอจนหลับไปเลยพระเอกได้มาปลุกเธอและชวนไปทานอาหารด้วยกันพระเอกได้พาเธอมาทานเนื้อย่างเป็นร้านที่ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ในร้านได้มีโปสเตอร์ที่นางเอกเคยถ่ายไว้แต่เจ้าของร้านได้มาเปลี่ยนโปสเตอร์นั้นแล้วก็เอาดาราคนอื่นขึ้นแทนนางเอกเห็นแบบนั้นก็น่าจ่อยไปเลยพระเอกก็พูดว่าเหมือนเธอจะแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดนางเอกก็บอกว่าชินแล้วที่มีคนนินทาแถมยังมีคอมเมนต์ต่างๆมากมายพระเอกก็ถามว่าทำงานที่สำนักงานเป็นไงบ้างเธอก็พูดว่าตอนแรกการมาทำงานที่นี่มันยากแต่วันนี้มันดีมากคุณชมฉันและให้งานฉันทำแถมยังมาเลี้ยงเนื้อย่างอีกด้วยพอทานเสร็จทั้งสองกำลังจะกลับพระเอกก็ได้พูดว่าไม่เคยคิดว่าคุณจะเป็นเลขาของเขาเลยต่อไปนี้จะเปลี่ยนความคิดที่มีต่อคุณแนะ ผมอยากให้คุณเป็นเลขาของผมจริงๆ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ พระเอกก็ได้ยื่นมือมาเพื่อตกลงกัน นางเอกดีใจมากเธอเลยรีบวิ่งไปหาเขา แต่เธอก็ได้สะดุดรองเท้าตัวเอง พระเอกก็คว้ากอดรับไว้ได้ทัน และเขาก็พูดว่าคราวนี้เขาไม่หลบเธอเหมือนคราวก่อนแล้ว โอ้ยคุณทนายที่เย็นชา พอถึงบทที่จะดีก็โคตรน่ารักเลย แล้วเรื่องราวของทั้งสองคนจะเป็นอย่างไร มารอรับชมสปอยตอนต่อไปกันได้เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย